เท่าที่หวง ดังดวงใจ ชุด เท่าที่รัก ที่พูดเมื่อกี้ แปลว่าถ้าได้จูบ หรือได้ทำอะไรผมแล้ว คุณก็จะยอมแต่งด้วยดีๆอย่างไม่มีเงื่อนไขงั้นใช่ไหม คนถูกถามตรงๆมีอาการจังงังไปในทันใด วิว ทำไมต้องทำเสียงแบบนี้ด้วย เสียงถามของเธอสั่นพริ้วอย่างควบคุมไม่ได้ แบบไหน ก็แบบนี้ไง คงเพราะผมตื่นเต้น เขาชี้แจงด้วยน้ำเสียงแตกพร่าหนักกว่าเดิม ดวงตาคมวาวที่มองสบกับเธอ เป็นประกายหวานซึ้งเข้มข้น และล้ำลึกยิ่งกว่าครั้งไหนๆที่เธอเคยเห็น เหมือนเขากำลังสะกดจิต ให้เธอเกิดอารมณ์วาบหวามอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนในชีวิต ทำสิ บทที่หนึ่ง เทพบุตรไส้กรอกแตก ได้ข่าวว่าเจ้าของวันเกิดคือเจ๊หวี แต่ทำไมคนเลือกสถานที่ฉลองถึงกลายเป็นยายว้าไปได้ ปวิน ชายหนุ่มวัยยี่สิบสามปี เอ่ยขึ้นพลางมองหน้าเจ๊หวี ผู้เป็นพี่สาวด้วยความเห็นใจยิ่ง ก็ว้ากับแม่อยากมาทะเลนี่นา พี่ปลีเองก็ชอบทะเลเหมือนกันไม่ใช่หรอ แต่เจ๊หวีนางพิศวาสทะเลกับเราซะที่ไหน ถ้าให้เป็นคนเลือก นางก็คงพาเราไปไต่ยอดภู ปีนยอดเขา สอยดาวอยู่ปลายดอย ใช่ไหมคะ สาวสวยวัยยี่สิบเอ็ดปี ผู้มีใบหน้าจิ้มลิ้มพริ้มเพรา พูดพลางมองหน้าเจ๊หวี ด้วยสายตาออดอ้อนอ่อนหวานอย่างขอความเข้าใจ แล้วช่วงนี้ยิ่งหนาวอยู่ด้วย ว้ากับแม่ไม่ชอบอากาศเย็นๆ เข้าใจเราหน่อยนะคะเจเจ เจ๊หวีเขารักแสงแดดกับภูเขา แต่ไม่ชอบลมทะเล แล้วก็เกลียดไอเกลือเป็นชีวิตจิตใจ แต่ดันลากเขามาทะเลในวันหยุด แถมบังคับให้มานั่งกินข้าวตรงนี้ในคืนวันเกิด คลื่นซัดทีน้ำเค็มกระชอกใส่เต็มหน้าเลย ดู ว่าแล้วก็มีคลื่นกระแทกโครมเข้ามา ทำเอาน้ำทะเลสาดกระเซ็นไปทั่ว บางส่วนตกใส่อาหารบนโต๊ะ บางส่วนก็ติดอยู่บนหน้าคนพูด ปวินจึงต้องหันไปคว้าทิชชู่มาซับความเปียกชื้นออกจากใบหน้าตัวเอง แต่อาหารร้านนี้มันอร่อยนี่นาแม่ชอบมาก แล้วบรรยากาศก็ดีออกจะตาย ทะเลไม่ดีตรงไหน ใครๆเขาก็รักทะเลกันทั้งนั้น ว้าก็รักทะเลที่สุดเหมือนกัน ลูกสาวคนเล็กเป็นผู้ที่เข้ากับแม่ได้ดีเป็นปี่เป็นขลุ่ยมานานแล้ว ตรงข้ามกับลูกสาวคนโตอย่างเจ๊หวี ที่มักจะโดนทุกคนรุมอยู่เนืองๆ เกิดมาเจ๊หวีเคยได้รับความยุติธรรมจากใครบ้าง โดยเฉพาะคนในบ้านตัวเองเนี่ย เฮ้ย น้องชายเจ๊หวีเป็นคนเดียวที่มักแสดงความเห็นอกเห็นใจพี่สาวอยู่เสมอ แม้บางทีจะมีเผลอช่วยคนอื่นรุมพี่บ้างก็ตาม แต่แม่ก็สอนเจ๊หวีตลอดนะ ว่ายังไงก็ให้คิดถึงตัวเองก่อน อย่าแคร์คนอื่นจนลืมแคร์ตัวเอง แต่ปรีก็รู้ว่าพี่สาวเราเขาเป็นคนยังไง เอาแต่แคร์คนทั้งโลกก่อนตัวเองตลอด ดังนั้นแค่โดนแม่กับยายวาเอาเปรียบอีกสองคน ยังไงมันก็ไม่ต่างกัน โห แม่ คิดอะไรเห็นแก่ตัวชะมัดเลย แล้วพี่ปรีเป็นอะไร อยู่ดีๆวันนี้ถึงได้ลุกขึ้นมาทวงความยุติธรรมให้เจ๊หวียิกยิก ก็วันนี้วันเกิดเจ๊ โถ
Sample complete. Ready to continue?